นี่เดี๋ยวนอนนี่เดี๋ยว
เออว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวฮ่าฮ่า
สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วพี่น้องเจอกันในป่าไผ่ที่เก่าได้ครับมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เป็นมื้อที่สี่เลยพี่น้องครับมาเจอกันในป่าไผ่
ค่ะ
มื้อนี้
มาหา
เฮ็ดบ่ออก
เฮาสิมา
หน่อใหม่
เนาะก็มาหานอใหม่
มื้อนี้มาหาหนอหยังเซาเอ็น
นอไลล่อเนาะเพิ่นบอกว่านอไลล่อ
ไลล่อเอามาใหม่อีกแล้วพี่น้องเป็นซับใหม่มาอีกแล้ว
เออ ซับใหม่
นอไล
นอไลล่อ
ไลล่อ
นอไล ไลล่อ
เออไลล่อ
จ้า
มันก็สิเป็น
เพิ่นว่ามันเสียประกันเนาะ
เป็นไม้ไผ่ประเภท
เพิ่นว่ามันเสีย
ประเภทใดเฮา เฮากะต้องถามเพิ่นเลยพี่น้องว่าเพิ่นเพิ่นพามาเนาะ
ไลล่อจ้ะ
อืม
บ่แม่นนอสร้างค่ะพี่น้อง
เออบ่เป็นนอสร้างเลยครับมื้อนี้เป็นนอไลล่อเขาว่าเสียบคือกัน
จ้ะ
กับเบิ่งวิธีการหาเนาะพี่น้องว่าเขาสิหาแบบใดกันเนาะแต่ดินอาจจะขุดง่ายเนาะเพราะว่าบ่ได้เป็นหินแบบเมื่อวาน
น้ำฝนเพิ่นตกเมื่อคืนเด้
ฝนตกน้ำเมียนเนี่ย
แม่นก็เลยสิขุดง่ายดินเพิ่นก็สิ
อืม ปะเฮา
เฮากะเอาไปพอได้กินเนาะพี่น้องบ่ได้ว่าเอาหลายดอกเอานี่เอาพอได้กินเอาเต็มกระตานี่ล่ะนี่นี่นี่ น้อยบ่หลายก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ไปพี่น้องไปลุยกันเลยครับผมก่อนเข้าชมคลิปกะกดไลค์กดแชร์ได้ครับผมทั้งสองช่องแหละ
จ้ะ
อีสานบ้านเนินครับครัวอีสานบ้านทุ่งด้วยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ได้พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจครับผมไปพี่น้องไปลุยกันครับไป
จ้ะ
นี่พี่น้อง เคลียร์เห็นแล้วครับนี่ ตัวนี้ก็ขุดเอากันเด้อครับ เขาเอ่นว่านอไลนอไลแต่เป็นนอไลล่อครับผม
นอไลล่อเพิ่นว่า
พี่น้องบางคนก็สิว่าคือได้ขุดเอาเนาะมันว่าถึงว่าขุดได้ก็บ่ได้เบิดทุกนอดอกพี่น้องมันก็หลงเหลืออยู่นั่นแหละเนาะ นี่ครับสีงามเนาะ
สีงาม อืม อืม
นี่ นี่ เดี๋ยวต้องไปตัดก้นก็ออกทีหลังเนาะเอาไปก่อนพี่น้อง
นี่นอน
ก็มีห้อยเขาขุดด้วยกันเนาะ โอ้ดินดำดีครับดินคือดีครับเนาะ
แม่น พูดง่าย
อ๋อ สีงามพี่น้อง ตัวนี้เป็น ไลล่อเลยครับเป็น กะ กะบ่เคยได้ยินแหละเพิ่น เอื้อนวางสันเนาะ เป็นนอไลแต่ว่าเป็นไลล่อเพิ่นว่า ไปหาทางใดเฮา
อืม
ดินแม่เนาะดินแม่
ดินงามขนาด
สุดยอดเลยดิน
ขุดหนอบงดินสิของเนาะ ไอ้นอนั่นแม่นอสร้าง
เราสร้างถ้าขุดแบบนี้โอ้ยของมวล นี่
หนอ
นองามๆเลยพี่น้อง
หน่อไม้ไร่เป็นนะ มุน
ไปแล้วพี่น้อง พากันหมุนไปละสองพี่น้อง
บ่สิได้ อะไรนะจ๊ะ
ตัวนี้ก็เป็นนอไรด้วยครับก็ละคือ
เขาว่าไร
แต่ว่าเขาจะมีความ เขินกันมันคันคายเนาะ
อืมแม่น เขาสิข้าว
มีดก็มีเด้อสุภลักษณ์ เดี๋ยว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 อันนี้ออกก่อน
แต่เขา
ซ้ายออกก่อนมันอันนี้ มันเอามีดมาได้พี่น้อง
ไป
อืม
ลำบากเพราะว่ามือ
เอาไรต้มเสียบต้ม
ต้มแซ่บจืดไว้จ้ะ
มันต้มน้ำเดียวก็จืดแล้วพี่น้อง
เอาตะวนมาหารถคือเก่า
อืม
พี่น้อง อ๋อกำลังขึ้นกำลังงามเลยครับ มันนี้บ่ได้ออกแห้งบ่ได้แต่ว่าเนาะ อืม
อืม
งามเลย
นอไหลนอไหล
นี่แหละของเสียบพี่น้อง
ของแซ่บพี่น้อง
นอนไล่เนาะบ่
เราบวงเก่านะ
เอาบ่ เอาบ่
บ่
แซ่บคือกันเด้
บ่เหลือ
ตัวห้อยเขาสุขุดเนี่ย
ผู้ใดตั้งแคมป์อย่างนี้
เออผมสาวเนี่ย
บ่งบ่
อืมมาบ่งเนี่ย
ตัวนี้เป็นนอบงด้วยครับผม ปลานี่จะมี ไม้ไผ่หลายๆชนิดจักหน่อย
นอบงนอไล่ๆค่ะพี่น้อง
นอหลายๆตัวนี้ก็ที่นิยมนำไปทำเป็น น้ำไม้ส้มก็ได้
อืม
ต้มก็ได้เนาะ
จ้ะน้องใหม่สมไม่แซ่บพี่น้อง ดองไปเขาสิ
งามเลย
เนื้อขาวๆจ้ะ
ขาวขาวเราแข็งนั่นวะ
อืมแซ่บ
ขาวมันสิบ่เปื่อย กำลังโผล่หัวขึ้นมา
ส่วนมากเขาจะไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเลย
ที่มันนี่ขุดง่าย กว่าหมู่บ้านแห้ง
ย่ามเขาแม่คือสิคักเนาะ
เออเห็นบ่ที่เฮามาหาเห็ดตะกอน เขาสี่สลางสลางเต็มอยู่ ช่วงหาเห็ดคนก็บ่สนใจหน่อไม้เด้
อืม
เขาก็หาแต่เห็ด ช่วงนี้เห็ดบ่ออกคนก็เลย โฟกัสใส่หน่อไม้ซะหลายกว่า
ตัวนี้หนอสร้างเด้อจ้ะ
ต้องขุดเอาเด้อครับ
พอเฉิดเป็นคนขุดเด้อจ้ะพี่น้อง
ต้องขุดเอา
เห็นหนอเขาแล้วค่ะ ขาวๆโอ้ยอยู่ลึกอยู่เลย
อยู่ลึก ขุดลงมาอย่างลึกเลยก็เห็น
อืมคุณ
ถ้าเบิ่งว่าเขาสิมีจักหนอเด้อพี่น้อง เอฟ ซี กันแนะนำมาหลายหลายเนาะให้
อืม
เบิ่งจังสันจังสี่
แนะนำมาหลายจ้ะ
แนะนำมาก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับ ซับอรรถเพียงเนาะ ซับเลยเนาะ ซับสามเทียกับเขาสามบ่อน นี่ข้าวขาว
งามเนาะ
ก็เบิ่ง ตามแนงตามตาที่เขาออกนี่ครับตาเกินตาไผ่เนาะตาออกทางไหน
จ้ะ
นอเขาต้องออกทางนั้นพี่น้อง แต่ทางนี้เขาเอิดเป็นหางเนาะ เป็นหาง
เป็นหางกันซ้อนกันกับหางหนึ่งหางสอง
นี่ดิ โอ้ย คือหน่อยแห้งแต่มันกำลังออกบ่โอ้หน่อยพูด
กำลังหนอ
เอาอยู่บ่
<laughs> ได้
ได้อยู่ได้อยู่ สับเอาเลยพี่น้อง
นอเดียว
หางหน่อยๆเด้อหางบ่ใหญ่ปานใด
นี่ดิ แม่นบ่
เมียน เมียนอยู่ข้างล่างแต่ว่าสิใหญ่หรือสิน้อย
หางสองเขา
หางสอง
หางสองก็ใหญ่ได้ หางว่าหางแรกเขาสิบ่ใหญ่เขาสิใหญ่หางสอง
หางสองหางสองก็ใหญ่ขึ้นมาน้อยเด้อครับ นี่พี่น้องเดี๋ยวสับเอาเลยครับ นี่ครับ
อืม
คืองาสางเลย
งาม
โอ้มีเบิดแล้ว
ฝังไว้ เออต้องฝังหลุมเขาไว้นำจ้ะพี่น้อง ต้นนี้นำ
อันนี้นอบุค่อยใหญ่เนาะ
แม่น สองหน่อพี่น้อง
สองนอ เลยสับมาเลย
หน่อบ่ใหญ่ปานใด
นี่ครับสองนอพี่น้องแต่นอบุค่อยใหญ่ มีบ่
แต่หน่อบ่ค่อยใหญ่ปานใด
แต่นอบ่ค่อยใหญ่เด้อ
หน่อบ่ใหญ่เนาะเนาะ
น้อยก็ น้อยก็เสียบน้อยใหญ่ก็เสียบใหญ่ล่ะพี่น้อง
หน่อส่ำนี้หนึ่ง จังเขากำลังออกนี่ หน่อบงพี่น้อง
ทำไมสมนะเฮาเนาะ
มีเห็ดหน่อไม้สมด้วยค่ะ
เนื้อเขาสีขาวแล้วก็เนื้อแน่นดีเด้อพี่น้อง เขาสิบ่เละ เขานิยมไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่ครับ
แม่น
โอ้
มีดเตรียม
มีดก็มีตัว
หืม คันตำไรเขาก็แก่ตัวตับหยาบ
อื้องามเนาะมาละ
เออนอน
พี่น้องบาทเดียวรู้เรื่อง นี่ นี่ พี่เจ้าพี่ก็มีสองหน่อพี่
มีบ่ หน่อบงเด้อจ้ะพี่น้อง
อู้นอนหนึ่งเงาๆ
ว่าเสียงฝ่าห้อง
อื้อ ฝ่าห่วง
งามเลยค่ะหนอหลายๆพี่น้อง หนอไร่รอคนน่ะ
อ่ะถือ
นี่นอนหนึ่ง นี่หนอยาวพี่น้อง
อืม ต้องเอารุ่นนี้
อย่าไปเห็นหน่อไม้ส้มค่ะ
ครับออกแค่นั้น วันนี้ได้
ลายงามจ้ะพี่น้อง
ได้หลายๆชนิดเด้อครับมื้อนี้
สามชนิด
สามชนิดสี่ชนิด
นอน อืมหน่อไม้นี่หมอเฮ็ดหน่อไม้ส้มเด้อจ้ะพี่น้อง
มีบ่
กำลังขึ้น
ขึ้น ได้บ่ได้อยู่น่าเนาะ เป็นสัญญาณคือยังฝนสิตกได้พี่น้องฟ้าห้องอยู่ ใช้นอไรบ่ทางนี้ ว่าสิไปหานอสร้างมันก็เดินทางไปไกลผลเนาะ ก็เลยบ่ได้ไปเด้อครับนอสร้าง ก็เลยหาเอ๊ะตัวนี้นอไรเด้อครับนี่
กำลังฟู
กำลังโผล่ นี่แหละตอนนี้แล้วกำลังเสียเลย
จ้ะ
นี่ครับ แต่เวลาจับต้องระวังเนี่ยเพราะว่าเขา ค่อนข้างขั้นค่ายเลยครับ เออกำลังโผล่กับมีตัว หยดหยดอะไร
ของเสร็จพี่น้อง นอน อะไรนี่แซ่บเด้อจ้ะอ่อนดีต้มจืดไว้พี่น้อง
ฝากห่วงพี่น้องใส่ฝนจะตกด้วยครับผม ก็จะให้เขาตกแหละว่าจะให้เขาบ่ตก เพราะได้หาเห็ด ทำไมเขาก็ได้ เนี่ยได้พี่น้องได้ สารพัดนอได้ครับมื้อนี้เป็นนอไหลแน่นอสร้างก็มีนอบงก็มี ฝนลงเม็ดแล้ว ป้าหนู
ไปตัวเปียก
พ่อเราวะ พ่อพ่อกับที่พ่อถ้าฝนสิตก
ย่านเปียกไหม ฝนลงเม็ดแล้วจ้ะ
ไป
แสดงเขาก็สิออกปลาแล้วเนาะ
เออตัวปะเตีย
<laughs> ตัวปะเตียกลับบ้านแล้ว
ฟังออกบ่ตัวปะเตีย
ฝนไล่แล้วบ่ไปต่อแล้วจ้ะ
ไป พี่น้องเดี๋ยวออกปลาด้วยครับผม ถ่ายพี่น้องฝนลงเม็ดแล้วครับ ดีเนาะขุดง่ายแท้นี่ซับง่ายบ่มีหิน ปลาพี่น้องเขาก็สิ กลับแล้วครับที่นี่
ฝนตกแล้ว
ฝนตกแล้ว
ฝนไล่แล้วค่ะ
ฝนไหลแล้วไป นะมาถึงบ้านแล้วพี่น้องบ่ได้บอกพี่บอกน้องตอนสิออกจากป่าเด้อครับฝนมันสิตกฟ้าฮ้องนำแหละก็เลย
เลยฝ่าวมากค่ะ
ฟ้าวขึ้นรถมามาฮอดบ้านคือเป็นแจ้งๆบ่ฮะนี่ <laughs> นี่หน่อไม้เฮาพี่น้อง
ได้ซ้ำนี้เลยค่ะ ได้บ่หลายปานใดเด้อ
ก็ได้บ่หลายปานใดเด้อครับได้หน่อไม้แบบแบบรวมๆเนาะมื้อนี้
หาแบบรีบๆหาแบบรีบๆทั้งยานฝน
หาแบบรีบๆก็ได้หน่อหน่อบงบ่
จ้ะหนอบง
หน่อบงก็มีแหน่หน่อซากก็มีเล็กน้อยแล้วก็มีหน่อหน่อไหลเนาะ
หนอไหล จ้ะหนอไหล
ก็ได้ประมาณนี้ครับผมมื้อนี้ จะเบิ่งมื้อเฮาสิได้ไปหรือบ่ได้ไปครับถ้าเบิ่งแหละ
หนอบงเนี่ยเฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้ะพี่น้องเพิ่นว่าแซ่บขาวจั๊วะเลยเพิ่นว่า
แม่นครับ
หน่อไม้ไหลนี่จังต้มแจ่วแซ่บแกงก็แซ่บจ้ะ
แม่น หน่อกำลังโผล่
หน่อกำลังพู
ถ้าหน่อไหลนี่ถ้าเขาขึ้นมาสูงเขาหักเอาก็ได้เนาะเขาเห็นเข้าแบบนั้นแหละ
จ้ะ อืม
มื้อบางทีก็สิไปหรืออาจบ่ไปก็บ่คันแน่นอนพี่น้องก็ลองติดตามเบิ่งเนาะมื้อนี้ก็ยี่สิบสี่มื้อยี่สิบห้า ยี่สิบหกก็สิเดินทางกลับอีสานเด้อครับ
กับอีสานค่ะพี่น้อง
กลับบุรีรัมย์ ก็สิไปอยู่ประมาณจักมื้อก็บ่รู้ครับเดี๋ยวก็สิกลับมาคือเก่าแหละเพราะว่าเช่าบ้านไว้แล้วนะ ก็เช่าบ้านไว้นี่ ก็คือให้พี่น้องเห็นแหละเออบางคนก็สงสัยเนาะว่ามาอยู่กับสาวนิดบ่
เฮ็ดออก
<laughs> พี่น้องก็สงสัยหรือว่ามาอยู่ไหนมื้อนี้ก็เลย
อืม
บอกพี่น้องเนาะว่ามาเช่าบ้านอยู่ครับผม
จ้าอยู่กับสาวนี่เฮาอยู่ด้นก็
แม่นก็เกรงใจเพิ่น
เกรงใจเพิ่นค่ะเพราะว่าเพิ่นก็มีครอบครัวน้อยเพิ่นอยู่กับปู่กับย่าเพิ่นจ้ะ
แม่นครับ กับเพิ่นว่าบ่เคยอยู่ก็มา
จ้ะ
สามสี่ ครั้งก็อยู่แต่กับสาวนิดแหละอยู่เป็นเดือนก็เคยอยู่ครับแต่ก่อน <laughs> มาก่อนนี้ก็เลยมาเออมาเช่าบ้านอยู่เองครับผม
เกรงใจน้องเพิ่นนำค่ะพี่น้อง จ้ะ
ไปเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกการรับชมด้วยครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ